มาลองขับแล้วกับ Ford Ranger ตัว Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวนี้ที่บอกครับหนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาท ช่วงล่างดี เครื่องแรงเยอะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า นิวตัน แต่ขับไหวสบายๆ ช่วงล่างนุ่มนวลมาก มีขอบข้างหลังด้วยนะ ยังขับได้สบายๆ เข้าโค้งนี่แบบ ไม่มีกลัวปลิวกลัวหลุดเลยครับ เยี่ยม เงียบด้วยเก็บเสียงเงียบ ขับมาทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า โลนะครับ มีบรรทุกของขับมาเรื่อยๆ ชิวๆ สิบสองจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะแอบลองใส่ขับสี่ครับ ก็มีคันเร่งหนืดๆนิดหน่อยนะครับ แต่พอเติมขึ้นไปสักพักมันก็เร่งขึ้นปกติ อ่า ก็เรียกได้ว่ามีความหนืดเพิ่มมาหน่อยนึงนะ ของหลังรถครับ ที่เราขับกันมาคันเมื่อสักครู่นี้นะ เราจะมามอบของแล้วก็ ซ่อมแซมสิ่งสิ่งต่างๆ บางแห่งของที่นี่นะครับ นี่ครับ และแล้วเราก็จากเข้าป่าออกป่ามาแล้วครับ จากที่ที่ไม่มีสัญญาณต้องยอมรับว่ากิจกรรมนี้สนุกจริงนะครับ ได้ช่วยเหลือสังคมนะครับ เสาไฟแล้วก็มอบของต่างๆ ให้ชุมชนบ้านพุรกรรมนะครับ ที่อยู่กันดารมากเข้าไปลึกมาก แล้วก็ได้ลองขับเจ้า Ford Ranger Sport ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รุ่นเริ่มต้นที่ราคาเข้าถึงง่ายนะครับ ใครสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ไปลองขับดูก่อนครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่ต้องจ่ายแพงก็ได้นี่